สวัสดีค่ะ เรือบาปบ้านมังกรของเราได้เดินทางมาถึง EP ที่ 9 แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรือเจ้าปัญหากัน นั่นก็คือเรือของอลิเซนต์กับวิเซริส เพราะมันคือเรือที่สร้างปัญหาทุกอย่างใน House of the Dragon ขึ้นมาเลยก็ว่าได้ เป็นการแต่งงานที่ทำให้ทุกอย่างชิบหายมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ โดยมียายวิเซริสเป็นตัวต้นเรื่อง คือแอดไม่คิดว่าการแต่งงานใหม่ของวิเซริสจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือเรื่องที่เข้าใจไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าในตอนนั้นวิเซริสมีแค่เรนีล่าเป็นลูกสาวคนเดียว ถ้าเกิดเรนีล่าตายขึ้นมานี่ซวยเลยนะคะ จะกลายเป็นว่าราชวงศ์สายตรงไม่เหลือทายาทเลย เหลือแต่อีมอน ซึ่งก็ไม่มีใครอยากให้มันขึ้นเป็นกษัตริย์ เดมอนกับพวกราชวงศ์สายรองคนอื่นๆคงได้รบกันตาย เพราะม่อนมันยอมแค่พี่ชายมันกับหลานมัน วงเล็บ หลานที่ชื่อเรนีล่าคนเดียว ส่วนหลานคนอื่นไม่นับนะคะ เอาเป็นว่าม่อนมันยอมแค่สองคนนี้เท่านั้น ถ้าคนอื่นจะมาเอาบัลลังก์ไปมันคงฆ่าตายหมด แต่ถ้าวิเซริสใช้สมองนิดนึงในการแต่งงานใหม่ เขาก็ควรจะเลือกเมียจากตระกูลที่ไม่สูงสักมาก คือแกไม่ควรเลือกทั้งเลน่าเวลาเลียนและอลิเซนต์ไฮทาวเวอร์ แกควรจะเลือกเมียจากตระกูลรองๆไปเลย ตระกูลที่จะไม่มีอำนาจมากพอในการต่อต้านเรนีล่าได้ ต่อให้เมียคนนั้นจะให้กำเนิดลูกชายก็ตาม คือวิเซริสควรจะให้ลูกที่เกิดตามหลังมาเป็นแค่ตัวสำรอง เอาไว้เผื่อในกรณีที่เรนีล่าตาย แต่นี่คือฮีเลือกเมียใหม่แบบไม่เห็นใจลูกสาวเลยนะคะ แถมยังเอาเพื่อนลูกมาทำเมียอีก มันก็เลยทำให้วิเซริสดูแย่ไปเลย เพราะอลิเซนต์ก็ยังเด็กพอสมควรในตอนนั้น แต่ถ้าเอาตามหนังสือ วิเซริสจะไม่ดูแย่ขนาดนี้นะคะ เพราะอลิเซนต์จะมีอายุมากกว่าเรนีล่าประมาณ 10 ปีเลย แล้วก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเรนีล่าขนาดนั้นมาก่อนด้วย คือประมาณว่าแค่เห็นเห็นกันบ้างในวัง แต่มันไม่ได้เป็นเพื่อนคุยเล่นนอนหนุนตักอะไรกันนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าวิเซริสรักอลิเซนต์ไหม แอดว่าก็รักนะคะ แต่ไม่ได้รักเหมือนกับที่เขารักเอมม่าและเรนีล่า แล้วในตอนนั้นเขาก็กำลังถูกกดดันให้แต่งงานใหม่ หันซ้ายหันขวา ตัวเลือกมันก็มีอยู่แค่นี้อะเนาะ จะให้เอาอลิเซนต์หรือเอาน้องเลน่าที่ตอนนั้นยังเป็นแค่เด็กจิ๋ว มันก็ต้องเอาอลิเซนต์นั่นแหละ เพราะถ้าเลือกเลน่า วิเซริสก็อาจจะยิ่งดูแย่ไปอีก แม้ว่าการเลือกอลิเซนต์จะทำให้เขาดูแย่ไม่แพ้กันนั่นแหละค่ะ น่าเสียดายที่เขาตัดฉากแต่งงานของคู่นี้ออกไปนะคะ แต่แอดว่ามันคงไม่ได้เป็นฉากที่โรแมนติกอะไรนักหรอกค่ะ อลิเซนต์คงดูกระอักกระอ่วนใจเสียมากกว่า เพราะเธอเองก็ไม่ได้อยากที่จะแต่งงานกับวิเซริส โดยหลังจากแต่งงานกันไปได้ไม่นาน อลิเซนต์ก็ท้องติดๆกันเลยนะคะ และลูกของอลิเซนต์ทั้ง4คนเนี่ยก็มีอายุไม่ได้ห่างกันมาก ถือว่าความสัมพันธ์ของเธอกับวิเซริสในเรื่องบนเตียงเนี่ย ก็มีการขยันทำการบ้านอยู่พอสมควร หมายถึงยายวิเซริสขยันคนเดียวนะคะ ส่วนอลิเซนต์ก็คงแค่ยอมทำไปตามหน้าที่ แต่พอพ้นเดรอนที่เป็นลูกคนสุดท้องไปแล้ว วิเซริสก็น่าจะเริ่มป่วยแล้วก็นอนซมยาวๆเลย สองคนนี้จึงไม่ได้กลับมาอี้อากันอีก ซึ่งเอาจริงแอดว่าอลิเซนต์คงแอบโล่งใจนะคะ แบบไม่ต้องท้องแล้ว เหนื่อยจะตาย แถมท้องไปลูกกูก็ไม่ได้เป็นทายาทของบัลลังก์ด้วย แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงแรกๆ วิเซริสก็ดูเห่อลูกของอลิเซนต์อยู่มากนะคะ คือดูเห่อเอกอนมาก เพราะเป็นลูกชายคนแรกของเขาที่เขาอยากได้มานาน และมันก็ทำให้เขาเกิดลังเลในเรื่องทายาทแห่งบัลลังก์เหล็กอีกครั้ง ซึ่งแอดคิดว่าเรื่องการแต่งตั้งทายาทมันมาพลิกผันตอนงานล่าสัตว์นั่นแหละค่ะ เพราะมันมีซีนที่วิเซริสบ่นกับอลิเซนต์หน้ากองไฟ โดยเขาบอกว่าเขาฝันเห็นลูกชายของเขาสวมมงกุฎ มันเลยทำให้เขาอยากจะมีลูกชายมาโดยตลอด เพราะเขาคิดว่าลูกชายของเขาจะได้เป็นกษัตริย์คนต่อไป แต่ถึงกระนั้น วิเซริสก็ยังรักเรนีล่าเกินกว่าที่จะตัดสินใจทิ้งลูกสาวได้ และอีกใจหนึ่งเขาก็เชื่อด้วยว่าสายเลือดของเรนีล่าต่างหากที่จะก่อกำเนิดเจ้าชายแห่งพันธสัญญา วิเซริสก็เลยยังมีความลังเลในเรื่องทายาท แต่เมื่อสุดท้ายในงานล่าสัตว์ครั้งนั้น ไม่มีใครสามารถล่าไวท์ฮาร์ตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ได้ มันเลยเหมือนกับเป็นการ confirm ความลังเลของวิเซริสอะค่ะ ว่าเอกอนไม่น่าจะใช่กษัตริย์ที่แท้จริง เพราะงานนี้มันจัดขึ้นเพื่อเอกอน แต่กลายเป็นว่าไวท์ฮาร์ตมันไปหาเรนีล่าแทน แม้ว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้อะนะคะ แต่โดยมวลรวมทั้งหมด มันเลยทำให้วิเซริสเลิกลังเล และมุ่งมั่นจะให้เรนีล่าเป็นทายาทต่อจากเขา ซึ่งในตอนนั้นอลิเซนต์ก็สนับสนุนทุกการตัดสินใจของวิเซริสนะคะ คือในแง่ของการเป็นภรรยาของวิเซริสเนี่ย ก็ถือว่าอลิเซนต์ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ และเป็นคนที่คอยปลอบโยนวิเซริส หลังจากที่วิเซริสผิดหวังทั้งจากน้องชายและลูกสาวที่ค่อนข้างจะดื้อรั้น คือเหมือนวิเซริสก็รักเดมอนกับเรนีล่ามากนั่นแหละ แต่นิสัยมันเป็นคนละ type กันไง มันเลยต่อกันไม่ค่อยติด เดมอนกับเรนีล่าเป็นสายดื้อ สายหัวขบถ ไม่ยอมทำตามกฎของสังคม แต่อลิเซนต์กับวิเซริสมันเข้ากันได้ดีตรงที่เขามีความเป็น conservative ยอมทำตามหน้าที่อะไรประมาณนี้ แอดจึงถือว่าถึงคู่นี้เขาจะไม่ได้รักกันขนาดนั้น แต่ในแง่ของชีวิตการแต่งงานก็ถือว่าราบรื่น และพอจะทนทนไปได้อะนะคะ เพราะเอาจริงๆ วิเซริสก็ถือเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งถ้าเทียบกับผู้ชายหลายคนในยุคนั้น ถึงอลิเซนต์จะไม่ได้รักวิเซริส แต่ก็คงทำใจอยู่ด้วยได้ไม่ยาก นอกเรื่องนิดนึงตรงที่วิเซริสพูดถึงความฝันของเขานะคะ ว่าเขาฝันเห็นเอกอนสวมมงกุฎ แต่เขาเชื่อว่าเรนีล่าคือคนที่จะสืบทอดลำนำน้ำแข็งและไฟ ซึ่งเอาจริงเหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นจริงทั้งคู่เลยนะคะ เรียกได้ว่าวิเซริสนี่มีเซนส์แรงสุดๆ แอดก็เลยไม่แน่ใจว่าวิเซริสจะเป็น Dragon Dreamer ด้วยหรือเปล่า เพราะการฝันแบบคนธรรมดากับการฝันถึงเหตุการณ์ในอนาคตแบบเฮเลนา มันก็มีเส้นบางๆคั่นเอาไว้อยู่นะคะ แบบสมมุติว่าแอดเป็นกษัตริย์แล้วมีลูกชาย แอดก็คงอาจจะเคยฝันว่าลูกชายได้ขึ้นครองบัลลังก์ ฝันปกติแบบคนทั่วไปนั่นแหละค่ะ เราจะแยกได้ยังไงเนาะว่ามันเป็น Dragon Dreamer จริงๆ เพราะถ้ามั่นใจแบบผิดๆว่าความฝันมันคือความจริง มันก็อาจจะเกิดเรื่องใหญ่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ กลับมาเข้าเรื่องกันอีกครั้ง หลังจาก time skip ไปหลายปี วิเซริสก็แก่หง่อมลงมากแล้ว โรคภัยก็รุมเร้าหลายสิ่ง คู่นี้ก็เลยจะไม่มี feel รักๆกันแล้ว กลายเป็น feel พยาบาลสาวดูแลคนไข้มากกว่า ซึ่งก็ถือว่าอลิเซนต์ดูแลวิเซริสได้ดีทีเดียว คือถ้าเป็นคนอื่นมาอยู่ตรงจุดนี้ก็อาจจะเมินๆไม่สนใจ แล้วปล่อยให้ maester หรือคนใช้ดูแลแทน แต่อลิเซนต์ก็ยังอุตส่าห์ช่วยดูแลวิเซริส ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก ก็ไม่แปลกนะคะที่อลิเซนต์จะปรี๊ดแตกที่เห็นเรนีล่าละเลงสุขอยู่กับชู้โดยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร คือแบบกูสละตัวเองดูแลผัวแก่ที่เป็นพ่อของแกแท้ๆ แต่แกกลับไปแอบแซบกับหนุ่มฮอตไม่หยุด คือเห็นแล้วมันเจ็บกระดองใจอะเนาะ แล้วยิ่งวิเซริสป่วยมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเพ้อถึงอดีตของเขามากขึ้น โดยเฉพาะอดีตกับเอมม่า ผู้หญิงที่วิเซริสรักมากที่สุด ถึงขั้นเรียกชื่ออลิเซนต์ผิดเป็นชื่อเอมม่า คือหักหน้าเมียสุดๆนะคะอันนี้ อลิเซนต์ถึงกับหน้าแห้งไปเลย แบบกูทำดีแทบตาย แต่มึงกลับเพ้อถึงเมียเก่า และเอาแต่โอลูกที่เกิดจากเมียเก่า ส่วนลูกเรากลับโดนเมินเป็นหมาหัวเน่าซะงั้น เหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยนำมาสู่การที่อลิเซนต์สติแตก จนเกือบจะทำร้ายเรนีร่า ซึ่งมันเกิดจากการที่อลิเซนต์รู้สึกว่าวิเซริสเอาแต่เข้าข้างเรนีร่ากับลูกของเรนีร่า แต่ไม่เคยเข้าข้างลูกของเธอเลย ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำว่าวิเซริสไม่เคยลืมเอมม่า แล้วเรนีร่ายิ่งโตก็ยิ่งเหมือนแม่ด้วยนะคะ ไม่แปลกเลยค่ะที่วิเซริสจะรักเรนีร่ามาก เพราะเรนีร่าเป็นเหมือนตัวแทนเดียวที่ทำให้เขายังรำลึกถึงเอมม่าได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ หลังจากที่ป่วยมานาน วิเซริสก็ได้ตายลง โดยมีอลิเซนต์เป็นคนดูแลเขาคนสุดท้าย ซึ่งเอาจริงๆ คู่นี้ก็เกือบจะจบดีแล้วนะคะ แบบโอเค เมียมาดูใจผัวเป็นครั้งสุดท้าย ทำหน้าที่จนถึงที่สุดอะไรงี้ แต่ House of the Dragon มันจะจบดีไม่ได้ค่ะ วิเซริสมันดันเพ้อถึงเรื่องเอกอนดรีมขึ้นมา แล้วยายเจอลิเซนต์ก็ดันเข้าใจผิดว่าวิเซริสอยากให้เอกอนที่เป็นลูกของตัวเองเนี่ยได้บัลลังก์ มันจึงนำมาสู่เหตุการณ์การร่ายรำแห่งมังกรในที่สุด และหลังจากการตายของวิเซริส เรือลำนี้ที่ไม่น่าจะมีใครเชียร์ก็ล่มสลายลงไปอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแอดว่าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมอยู่นะคะ แบบวิเซริสก็เป็นคนดีนะ เป็นกษัตริย์ที่ดี ไม่ใจร้อน และรักษาน้ำใจของทุกคน แต่เขากลับไม่ฉลาดเฉลียวเลย คือเหมือนเอาแค่ราชสมัยของตัวเองรอดเท่านั้น แต่ไม่คิดถึงราชสมัยของลูกเลย โดยเฉพาะกับลูกสาวที่บอกว่ารักนักรักหนา คือทิ้งแต่ละอย่างไว้ให้เรนีล่านี่คือดีๆทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะคำพูดสุดท้ายก่อนตาย ทำให้จริงๆแล้วในอีกแง่หนึ่ง วิเซริสก็ไม่ใช่พ่อที่ดีเท่าไหร่ อาจจะดีกับแค่เรนีล่าคนเดียว แต่ก็ยังดีไม่สุดอยู่ดี ส่วนกับเด็กบ้านเขียวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ ซึ่งก็เข้าใจแหละค่ะว่าช่วงหลังนางป่วยเยอะแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลลูกบ้านเขียว ส่วนอลิเซนต์ก็มาทรงเดียวกับวิเซริสเลย ก็คือเป็นเมียที่ดี เป็นราชินีที่ดี แต่ก็ไม่ใช่แม่ที่ดี แล้วก็ไม่ได้มีความฉลาดเฉลียวเท่าไหร่ แบบแม่คะ เอกอนที่แม่ฟังนะมันผิดคนค่ะแม่ แอดก็เลยถือว่าสองคนนี้เป็นคู่สร้างคู่สมกันจริงๆ คือเป็นคนดีแหละค่ะ แต่มันดีผิดที่ผิดทางไปหน่อย ก็เลยกลายเป็นคู่ที่สร้างความวินาศสันตโรให้กับบ้านมังกรแทน เอาล่ะค่ะ เรือบาปบ้านมังกรใน EP ที่ 9 ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดกันได้ค่ะ ส่วน EP หน้าจะเป็น EP สุดท้ายของคอนเทนต์ชุดเรือบาปบ้านมังกรกันแล้วนะคะ โดยแอดจะพูดถึงเรือของอลิเซนต์กับคริสตันโค เรือคนดีแบบยอยักษ์การันแห่งบ้านมังกรนั่นเอง ติดตามชมกันใน EP หน้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ